ข้อความโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณของโลชั่นอสุจิที่ระบุว่าทาแล้วหน้าขาวกระจ่างใส คืนความอ่อนเยาว์ประหนึ่งได้กลับไปเป็นอสุจิอีกครั้ง ตอกย้ำว่าเป็นสูตรระเบิดผิวขาวที่มาทั้งในรูปแบบของโลชั่นและสบู่ก้อน อวดอ้างว่าเป็นสูตรพิเศษทำมาจากอสุจิปลาแซลมอน ลอกผิวให้ขาวแม้ใช้เพียงครั้งแรก ทั้งหมดมีจำหน่ายอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย อวดสรรพคุณคับก้อนในราคา 50 บาท แถมยังโฆษณาชวนเชื่อด้วยการกล่าวอ้างว่าผ่านการรับรองจากอย.เพิ่มความน่าเชื่อถือของสินค้ายิ่งขึ้น ทีมงานรู้เล่ห์ทันภัยเดินทางไปยังห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เพื่อให้รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัย พุทธวงศ์ จากคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตรวจสอบสรรพคุณผลิตภัณฑ์สบู่อสุจิปลาแซลมอน ว่าเป็นไปตามคำโฆษณาชวนเชื่อข้างกล่องหรือไม่ ขั้นตอนการทดสอบเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสบู่ที่จำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ราคาก้อนละ 20 บาท กับสบู่ที่อ้างว่าทำมาจากอสุจิปลาแซลมอนราคาก้อนละ 50 บาท เพื่อตรวจหาสารเคมี 3 ชนิด ที่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง หากมีส่วนผสมมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นไฮโดรควิโนนหรือสารฟอกสี ปรอท และไฮโปคลอไรต์หรือสารฟอกขาว ติดตามผลการทดลองว่าได้ผลเป็นเช่นไร ในรายการพิสูจน์ความจริงกับบินบรรลือฤทธิ์ช่วงรู้เล่ห์ทันภัย คืนนี้ เวลา 22:20 น.ถึง 23:20 น.ทางช่อง 3 SD ช่อง 28